เรื่องแรกครับ การทุจริตเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งซึ่งซึ่ง ค่อนข้างที่จะ ดำเนินการในลักษณะที่ ที่ใช้ระบบ ระบบเงินเข้ามานะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งคือเจ้าหน้าที่ของรัฐบางส่วนด้วยนะครับเพราะว่าในกรณีของ ท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยนะครับมีการดำเนินการกระทำ มากมายในลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ แล้วเมื่อเลือกตั้งเสร็จ ก็ยังมีการเผยแพร่ไปถึง เทศบาลอบตว่าใครเนี่ยที่ไม่สนับสนุนเขาเนี่ยก็จะต้องมีคู่แข่ง แล้วก็จะต้องเจอในลักษณะอย่างนี้นะครับซึ่งตรงนี้ผมเป็นห่วงของเทศบาลที่จะเลือกตั้ง ในคราวต่อไปของจังหวัดพิจิตร แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับซึ่งเริ่มมีการสับสนกันแล้วว่าเอ๊ะเขาเนี่ยทำบริการสาธารณะเช่นโควิดเนี่ยเขาทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดความอบอุ่นนะครับ แล้วก็มีนายก ซึ่งไม่ได้ดำเนินการอะไรมา แล้วก็ใช้วิธีทุจริตโดยทั้งทุจริตโดยการ จ่ายเงินในการซื้อสิทธิ์ขายเสียง แล้วก็จ่ายเงินในหน่วยเลือกตั้งให้มีการดำเนินการทุจริตนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่ที่มีความสำคัญครับเพราะ ถ้า คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ยังไม่สามารถดำเนินการเรื่องนี้ได้นะครับต้องเอาตั้งแต่ส่วนกลางแล้วก็จังหวัดด้วยถ้าไม่ดำเนินการได้นะครับ ผมคิดว่ามันจะเข้าในลักษณะที่เหมือนกับ ชี้เลยครับในกอ มีตังแต่ว่าในกอไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับประโยชน์ต่อสังคมแต่ว่าในกอสามารถที่จะเข้าไปเป็นผู้บริหารได้แล้วก็มีความสำคัญว่าเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ย เขาจะคิดที่จะทำปฏิบัติหน้าที่ที่เขาเนี่ยทำได้หรือไม่ยังไงแต่ผมไม่ทราบนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อใช้เงินเข้าไปแล้วเนี่ย ความที่ใช้เงินเนี่ยก็ต้องไปหาวิธี นำผลประโยชน์เหล่านั้นกลับมาสู่ของผู้ที่เข้าไปโดยการทุจริตเลือกตั้งนะครับแล้วมันไม่เป็นผลดีต่อต่อการพัฒนาทั้ง ระบบของท้องถิ่นนะครับซึ่งเราจะถอยหลังเข้าคลองไปในลักษณะอย่างนี้ผมคิดว่า มันก็ จะมีผลกระทบต่อคนทุกคนครับนะฮะเพราะว่า บ้านเมืองเนี่ยผมคิดว่า บางเรื่องเนี่ยถ้าไม่มี ข้าราชการบางท่านบางคนนะครับบางท่านบางคนนะครับเอาเฉพาะอาจจะเป็นส่วนที่ที่ที่ดำเนินการ ทุจริตนะครับถ้า ไปทำเสียเองแล้วเนี่ยนะครับ อีกหน่อยมันก็ถือว่าเป็นประเพณี เป็นประเพณีที่สามารถปฏิบัติได้แล้วก็ไม่มีบทลงโทษ ไม่มีบทที่จะทำให้สังคมเนี่ยมองว่าเป็นสังคมของการที่จะ ปกครองโดยระบบของ เสียงในระบอบประชาธิปไตยนะครับ โดยที่ ถ้าสังคมยอมรับเนี่ยผมคิดว่าเป็นอันตรายครับเป็นอันตรายมาก
ขอบคุณครับ